ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Atlast นะคะ เอาละค่ะวันนี้นะคะแนนก็ขออนุญาตมาทำหน้าที่เป็นตัวกลางในการสื่อสารนะคะ ระหว่างสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ตัวคุณนะคะ โดยที่ไม่มีตัวไหนเข้ามาเกี่ยวข้องเนาะ แล้วก็โดยที่ไม่ติดกรรมต่อกันและกันนะคะ อะไรก็ตามแต่ที่แนนพูดไปนะคะแนนได้รับอนุญาตให้พูดแล้ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น นะคะ ฉะนั้นแล้วนะคะไพ่ Four of Cups ในวันนี้นะคะ ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการที่จะสื่อสารนะคะ คือท่านนะคะต้องการที่จะบอกกับคุณว่าทุกสิ่งทุกอย่างอะค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่คุณมีความฝันน่ะ ก็ขอให้ความฝันของคุณนั้นนะคะ เป็นความฝันที่ทำให้คุณน่ะสามารถที่จะไปอยู่ในจุดที่คุณเป็นตัวคุณได้ เพราะว่าอะไรก็ตามแต่ค่ะที่คุณคิดถึงแล้วก็ ที่ คุณรู้สึกว่าคุณอยากจะทำมันจริงๆ แล้วมันเป็นสิ่งที่ตัวคุณจิตวิญญาณของคุณ หรือทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นของคุณจริงๆอะเรียกร้องที่อยากจะทำอะค่ะ คุณมีความสามารถและมีโอกาสที่จะสามารถทำได้เสมอ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะไหนก็ตามแต่ ไม่ว่าคุณจะมีทรัพยากร ที่ พร้อมหรือเปล่านะคะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่คุณเชื่อ คุณศรัทธา และคุณมองเห็นเป้าหมายของคุณชัดเจนนะคะ คุณจะสามารถทำสิ่งสิ่งนั้นได้ โดยที่คุณไม่จำเป็นที่คุณจะต้อง ไป แลกกับอะไรอะค่ะ เพราะบางสิ่งบางอย่างอะค่ะ เมื่อถึงเวลาทุกสิ่งทุกอย่างทำหน้าที่เสมอในเวลาของตัวเอง ไม่ว่าคุณหรือสิ่งต่างๆเหล่านั้นน่ะ จะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามแต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันถูกกำหนดมาแล้ว มันถูกเลือกมาอย่างดีแล้วอะ มันก็จำเป็นที่จะต้องเป็นไปในแบบที่ หนึ่งนะคะ คุณร้องขอ สอง ในแบบที่จิตวิญญาณของคุณเกิดมาเพื่อที่จะทำมันนะคะ หรือ สาม ในแบบที่มันถูกกำหนดไว้นะคะ ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะ มันมีแพทเทิร์นของมันอยู่ ไม่ว่าคุณจะเลือกหรือไม่เลือกสิ่งใด สิ่งต่างๆเหล่านั้นย่อมส่งผลเสมอ ถึงแม้ว่าคุณจะไม่ได้เลือกอะไรเลยก็ตามแต่นะคะ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะทำหน้าที่ของตัวเองตลอดเวลาและมีหน้าที่เป็นของตัวเองนะคะ แต่จิตวิญญาณบางจิตวิญญาณนะคะ ที่เป็นจิตวิญญาณที่อิสระ ไม่ได้มีหน้าที่แล้วก็ไม่ได้มีสิทธิ์ที่จะเกิดมา แต่เลือกที่จะเกิดมาหรือหนีที่จะเกิดมา คุณจำเป็นที่คุณจะต้องเรียนรู้แล้วก็รับรู้ว่า โลกมนุษย์เป็นยังไงในหลายๆรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เขาบอกว่าดีหรือไม่ดีนะคะ คุณก็จะต้องเรียนรู้ในรูปแบบต่างๆเหล่านั้น โดยที่ไม่สามารถที่จะตัดสินอะไรได้นะคะ เพราะนั่นเป็นสิ่งที่คุณเลือกที่จะมาเจอ ฉะนั้นแล้วอะค่ะ คุณบางคนที่เป็น ฟรี Spirit อะค่ะ คุณสามารถที่จะเลือกได้ว่าคุณอยากเป็นอะไร อยากทำอะไร อยากทำในจุดไหนนะคะ แล้วในสิ่งที่คุณเลือกอะมันก็จะมีหนทางสเต็ป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ให้คุณไปในรูปแบบของมันเอง ฉะนั้นแล้วอะค่ะ บางครั้งบางทีอะคุณเลือกเป้าหมายได้ แต่คุณไม่สามารถเลือก เอ่อ วิธีการได้นะคะ หรือบางคนคุณสามารถเลือกทั้งเป้าหมาย แล้วก็เลือกทั้งวิธีการของคุณได้ อยู่ที่ว่า เอ่อ คุณจะเลือกได้หรือไม่ได้เนี่ย อยู่ที่ว่าตัวคุณนะคะ เอ่อ อยู่ในสภาวะไหน อยู่ในคลื่นความถี่ไหน แล้วจิตวิญญาณของคุณเกิดมาเพื่ออะไรนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าจิตวิญญาณของคุณไม่ได้มี เอ่อ specific หรือว่าไม่ได้มีเป้าหมายที่ ที่แบบ เขาเรียกว่ายังไงอะ ที่ ที่มันต้องทำหรือที่มันมีพันธกิจอะค่ะ คุณก็ สามารถเลือกอะไรก็ได้ แต่ในวิถีของคุณนะคะ คุณก็สามารถเลือกได้ว่าคุณจะมีความสุขหรือความทุกข์จากพลังงานต่างๆรอบตัว ถ้าเกิดว่าคุณต้องการเป็นแบบไหน คุณใช้วิธี manifest ได้นะคะ ในกรณีที่คุณอะ เป็น free soul นะคะ เป็นจิตวิญญาณที่แบบ เป็นคลื่นความถี่สูงกว่ามนุษย์ทั่วไป คุณต้องยอมรับเงื่อนไขหนึ่งค่ะ ในเมื่อคุณมีร่างที่เป็นมนุษย์นะคะ ในเมื่อคุณมีร่างที่เป็นมนุษย์ คุณหนีกฎแห่งกรรมไม่พ้น ฉะนั้นแล้วอะค่ะ เลือก อะไรก็ได้ คุณสามารถเลือกอะไรก็ได้ แต่ผลที่จะตามมานั้นอะคุณต้องยอมรับให้ได้นะคะ เพราะสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นน่ะ มันสามารถเป็นไปได้ทุกรูปแบบ อะไรที่คุณคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้อะ มันก็สามารถที่จะเป็นไปได้ อะไรที่แบบคุณตั้งกฎเกณฑ์ให้กับมันนะคะ มันก็จะแบบเหมือนกับบางครั้งบางทีมันออกมาในแบบที่คุณไม่ได้คิดไม่ได้หวังไว้ จักรวาลหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะต้องการที่จะบอกกับคุณว่าอะไรก็ตามแต่ที่คุณได้มาแล้วมันไม่ใช่ตัวตนสำหรับคุณ แล้วมันไม่เหมาะสำหรับคุณ แล้วมันไม่ใช่เป้าหมายของคุณอะ เมื่อวันหนึ่งอะค่ะ คุณจะต้องสูญเสียสิ่งเหล่านั้นไป เมื่อคุณสูญเสียไปแล้ว คุณจะไปเจอกับสิ่งที่เหมาะสม สิ่งที่ใช่ และสิ่งที่ตัวคุณเกิดมาเพื่อที่จะทำมันนะคะ ฉะนั้นแล้วเนี่ย เมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่คุณได้ในสิ่งที่คุณรู้สึกว่ามัน แบบคุณแบบคุณไม่โอเค คุณไม่แฮปปี้อ่ะ ก็ขอให้คุณรับรู้ว่ามันอาจจะเป็นเพราะว่าที่ผ่านมาคุณได้ทำในสิ่งที่มันไม่ควรที่จะเกิดขึ้นน่ะ แล้ว แล้วแบบพอมันถึงจุดจุดหนึ่งแล้วอ่ะ คุณจะต้อง จะต้องเรียนรู้กับผลการกระทำของตัวคุณเองนะคะ หรือในอีกกรณีหนึ่งนะคะ ถ้าคุณเชื่อและศรัทธา ในสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือในสิ่งที่คุณนับถืออยู่มากพอจริงๆอะค่ะ เขาจะมาทำให้คุณรู้ว่าบางสิ่งบางอย่างที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตคุณอะ มันไม่ได้เกิดจากบุญบารมีหรือมันไม่ได้เกิดมา จากที่คุณร้องขอหรือมันไม่ใช่สิ่งที่คุณร้องขอฉะนั้นแล้วอะค่ะเขาจึง ต้อง ปกป้องคุณด้วยการที่ที่แบบดึงสิ่งเหล่านั้นออกจากชีวิตคุณไม่ว่าจะเป็นสิ่งของหรือผู้คนนะคะฉะนั้นแล้วเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่ energy ของคุณน่ะมันอยู่ในจุดที่แบบ ที่คุณ ที่คุณต้องการสิ่งที่คุณอยากได้แต่ถ้า energy ของคุณดิ่งมากๆนะคะไม่แนะนำให้คิดถึงอะไรเลยนะคะเมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่คุณรู้สึกดิ่งไม่มีความสุขอึดอัดเครียดเหงา รู้สึกแย่นะคะอย่าตัดสินอะไรเลยนะคะไม่ต้องตัดสินใจอะไรไม่ต้องเลือกอะไรแค่รู้เข้าใจว่าสิ่งสิ่งนี้ว่าคุณรู้สึกแบบนี้แล้วการที่คุณรู้สึกแบบนี้มันส่งผลกับคุณยังไงส่งผลกับคุณแบบนี้แบบนี้แบบนี้แล้วถ้าคุณนะคะ ยังทำแบบนี้ต่อไปเนี่ยในอนาคตอ่ะมันจะส่งผลยังไงแล้วคุณจะโอเคหรือเปล่า อันนั้นก็อยู่ที่ว่าคุณจะเลือกที่จะทำอะไรนะคะโชคชะตานะคะถูกกำหนดมาให้กับคุณคุณคือผู้เลือกโชคชะตานั้นคุณมีสิทธิ์ที่จะเลือกว่าคุณอยากจะให้เป้าหมายมันเป็นยังไงและคุณอยากจะทำสิ่งไหนนะคะแต่ว่า ในสิ่งต่างๆเหล่านั้นที่คุณเลือกอ่ะบางสิ่งบางอย่างอ่ะมันมีเงื่อนไขในตัวของมันเองมันมีผลในตัวของมันเองฉะนั้นแล้วคิดให้ดีนะคะโอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะขอขอบคุณสำหรับทุกไลค์คอมเมนต์ thanks subscribe นะคะแล้วก็ทุกๆการสนับสนุนเลยนะคะขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย